การจัดหน้ารูปภาพ วิธีการจัดหน้ารูปภาพ เป็นวิธีการเมื่อต้องการจัดหน้ารูปภาพที่มีอยู่หลายๆภาพ ให้อยู่ในภาพที่เป็นชุดใหญ่ในภาพเดียวกัน ขั้นตอนที่ 1 ให้เราเลือกไปที่จัดหน้าในส่วนของโปรแกรม จากนั้นจะเข้ามาในหน้าต่างโปรแกรมในส่วนของการจัดหน้า ด้านขวามือ จะมีรูปแบบของการจัดหน้าให้เลือก ว่าต้องการรูปแบบไหน และภาพชุดนั้นก็มีกี่รูป เมื่อเลือกได้แบบที่ต้องการแล้วคลิก จะแสดงตัวอย่างที่หน้าจอ จากนั้นกำหนดขนาดของภาพเมื่อทำเสร็จ ว่าต้องการให้มีขนาดเท่าไหร่เลือกเส้นขอบ ซึ่งเส้นขอบที่เลือกนี้จะเป็นเส้นระหว่างภาพเล็กๆที่ต่อกัน เลือกความโค้ง และสีของพื้นหลัง ส่วนใหญ่จะใช้เป็นสีขาว จากนั้น เปิดโฟลเดอร์รูปภาพที่เราต้องการ ภาพจะปรากฏอยู่ด้านข้าง ลากรูปที่ต้องการนำมาใส่หากรูปนั้นมีสัดส่วนที่ไม่พอดีกับช่องนั้นๆ โปรแกรมจะจัดวางให้โดยอัตโนมัติ เป็นมุมมองที่ดีที่สุด หรือเราจะเลื่อนจัดรูปเองก็ได้ วิธีการใส่กรอบให้กับรูปภาพ คลิกที่กรอบ เลือกกรอบที่ต้องการใส่ จะเป็นการใส่กรอบให้กับรูปภาพเล็กๆทั้งหมด เป็นการเสร็จสิ้น ให้เลือกกดบันทึก ตั้งชื่อไฟล์ภาพตามที่เราต้องการ สามารถเลือกหรือปรับคุณภาพความสูงความต่ำของรูปภาพได้ ตามความต้องการแล้วกดตกลง เป็นการเสร็จสิ้น